นักปีนส่วนใหญ่ชอบเจ็บแล้วฝืนใช้ต่อ
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะของ overuse ที่เจ็บเยอะๆเลยคือโอ้โหเจ็บนิ้วกันเยอะมากเลย
เพราะมันต้องใช้
ใช้นิ้ว <laughs> ใช้นิ้วกัน
ไม่มีใครไม่ใช้นิ้วปีนเนาะ
ใช่ไม่มีใครไม่ใช้นิ้วปีนบางคนนิ้วบวมข้อนิ้วบวมมาสมมุติเราปีนนะครับแล้วกล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงเต็มที่เวลาปีนน้ำหนักยังไม่ไปลงที่สะบักดีเราเกร็งที่ตัวข้อนิ้วจิกที่ตัวนิ้วเยอะเกินโอเล่ขาดเลย
อืม
ฝึกทักษะในการบิดลำตัวนะครับอย่างเช่นถ้าเราปีนเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ๊ยปีนแล้วใช้แขนเยอะจังเลยใช้แรงแขนเยอะจังเลยในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะบาดเจ็บที่บริเวณข้อไหล่หรือนิ้วมือได้ง่ายเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวการออกแรงส่งจากสะโพกนะครับการกดน้ำหนักที่เท้าเนี่ยจะช่วยทำให้เราลดการใช้แรงแขนแรงที่ข้อไหล่แล้วก็แรงที่นิ้วมือได้มากขึ้นสำหรับคนที่ปีนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอยากให้ลองสำรวจตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบปีนแบบไหนชอบปีนสูงชอบปีนเตี้ยเพราะแต่ละรูปแบบอะลักษณะการใช้พลังงานที่ใช้จะแตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างเช่นถ้าคุณชอบปีนสูงมากๆ endurance คุณต้องได้อาจจะต้องฝึกอะไรที่มันแบบใช้ระยะเวลานานๆหรือถ้าอย่างคุณชอบปีนเตี้ย
ครับ
weight training อาจจะสำคัญกับคุณมากเพราะว่า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในรายการที่จะพาทุกท่านพบกับสาระด้านสุขภาพ รอยยิ้มพร้อมแง่คิดผ่านมุมมองแขกรับเชิญ ผมดรกายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรละไมเกตนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากนักกายภาพบำบัดจิรวัฒน์ชูทองนะครับผมมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองในรายการคุยกันเองนะครับผมหรือว่าน้องอาร์มของพวกเรานะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงนะครับโอ้โหพอเราพูดถึงความสูงเนี่ย เราจะต้องทำอะไรไปครับพี่นัน
ไม่มีคำว่าสูง
อืมวัดได้หากใจถึงนะครับ <laughs> ปีนปีนไหมเราต้องพูดถึงการจะสูงเนี่ยเราต้องปีนไปให้ถึงมัน
ปีนเกลียวหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับปีน
ไม่ใช่
มันคือพูดถึงหัวข้อการปีนผานะครับผม
เอเวอเรสต์
ที่ มันน้ำก็สูงไป
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวนี้เราให้น้องอาร์มอธิบายแลกเปลี่ยนมุมมองกันเรื่องเกี่ยวกับการปีนผาหน่อยครับเข้าคำถามข้อแรกเลยแล้วกันนะครับพี่นัน
อืม ครับ
น้องอาร์มครับจุดเริ่มต้นเนี่ยของที่อาร์มได้ไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมการปีนผาเนี่ย
ใช้คำว่ายุ่งเกี่ยว
ใช้คำว่ายุ่ง
ยุ่งเกี่ยว
ยุ่ง
เกี่ยว
เนี่ยครับยุ่งเกี่ยว
เกี่ยวเลย
นะ
มันมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไป
มัน เออ
ท
เอาเข้าไปแบบเข้าไปสัมผัสดีกว่าเนาะเข้าไปสัมผัสเข้าไปเริ่มกิจกรรมการปีนผาเนี่ยเข้าไปได้ยังไงแล้วก็กิจกรรมการปีนผาในความเข้าใจของ
ทำเท่าไหร่ อ่า
คนทั่วไปกับในความเป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวน้องอาร์มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ำครับก็ตอนแรกสมัยเด็กๆอะครับเคยปีนหน้าผาอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เป็นปีนแบบก็ก็แก๊กๆปีนเล่นๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
ปีนอยู่แล้วคือตอนนั้นตกลงไป
ไม่ได้ปีนจริงจัง
คือใช้ชีวิตอยู่บน
ใช่
ก็
หน้าผา
ปีนอยู่บนหน้าผาแล้วก็
เลยปีนขึ้นมา อ๋อ
ใช่ ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็คือ ปีนเล่นๆอะไรเงี้ยครับแบบเหมือนเป็นโซนปีนหน้าผาของเด็กอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ผ่านมานานมากแล้วจนปัจจุบันได้มาทำงานครับ
อืม ครับ
ได้มาทำงานที่กันยาปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่ามียิมปีนหน้าผาอยู่หลายที่เลยในกรุงเทพ
อืม ครับ
แล้วก็มีคนไข้ด้วย
อืม
มาจากการปีนหน้าผามีอาการบาดเจ็บมาจากการปีนหน้าผา
อืม
ซึ่งก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาปีนหน้าผาเราเข้าใจว่ามันเป็นกีฬาที่อุ้ยก็แค่ปีนขึ้นไปนี่นะมันจะมีอาการบาดเจ็บได้ยังไงอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยลองไปปีนดู search หาใน Google มีที่ไหนปีนได้บ้างนะก็ปรากฏว่าอ๋อมียิมอยู่ใกล้คลินิกห้านาที
อ่า เออห้านาทีถึงเออ
ห้านาทีถึงก็เลยไปเลย
ครับ
กับเพื่อนนักกายภาพสรุปสนุกติดใจชอบมากปีนมาได้ประมาณปีครึ่งแล้วครับ
อืม ครับ เอ่อ ก็คือหมายว่าเป็นกิจกรรมที่เริ่มรู้จักจากการที่ เอ๊ะ มีคนไข้ไป ไปเล่นนี่ แล้วก็มี่แบบว่ายิมที่อยู่ใกล้ด้วย
ใช
ก็เลยไปลอง แต่ไปลองก็เลยชอบเลย
ใช่ครับ
ทีนี้เจาะในเรื่องของปีนหน้าผาก่อน มัน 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 มันเป็นแบบไหนครับ มันกี่ประเภท หรือว่าที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นหินจำลองเนาะ แล้วก็ไป
ครับ
เหมือนมีหมากฝรั่งสีสีแปะอยู่
ปีน เออใช่
อ่า
มันมีเป็นสี แต่ละสีมันมีแต้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีกี่ประเภทครับ เราช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ใช่ครับปีนหน้าผาเนี่ยหลักๆแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่ามีสองแบบหลักๆก็คือที่ขายที่เราบอกว่ามาฝรั่งไปแปะใช่ไหมจริงๆเขาเรียกว่าโฮครับโฮก็คือโฮคือการจับใช่ไหม
เหมือนฝรั่ง โอ้เออ เออ
ใช่มันมีเอาไว้จับก็ได้เอาไว้เหยียบก็ได้มีหลายสี
ครับ
พวกนี้เขาเรียกว่าเป็น IndoorClimbing ครับคือการการปีน
Indoor ในร่ม
ปีนในชายปีนในร่มครับ
อืม ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือ outdoor climbing outdoor climbing ก็คือการไปปีนข้างนอก เอ่อที่เราจะเห็นคือสถานที่หลักๆในไทยอย่างเช่นที่คนชอบไปเยอะคือไร่เลอย่างเงี้ยครับใช่ไปปีนหน้าผาจริงนะครับ
อา ครับ อ๋อ ก็คือหน้าผาจริง Outdoor หน้าผาจำลอง Indoor
indoor ถูกครับใช่ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทแล้วก็ใน
อ๋อ ครับ
indoor ครับก็จะมีอีกสองแบบหลักๆก็คือการปีนสูงกับการปีนเตี้ย
ครับ อืม
ใช่คือการปีนเตี้ยครับเขาจะเรียกว่า bouldering
ครับ
คือเป็นหน้าผาเตี้ยประมาณสามถึงห้าเมตร
ครับ
ห้าเมตรนี่เตี้ยยัง
ห้า เมตรก็ ก็สูงนะ
<laughs> ก็สูงนะใช
<laughs> ก็ก็ตก
อ่า
ก็ตกมาก็เจ็บนะ
่ ใช่แต่ว่าตกไม่เจ็บครับเพราะว่าข้างล่างมีเบาะรอง
ห้าเมตรอืม อ๋อเหรอ อื
อ่าข้างล่างมีเบาะรอง
มแต่อย่าเอาหัวลง
อย่าเอาหัวลง
<laughs>
ใช่แต่เดี๋ยวเรามีวิธีสอนว่าตกยังไง
ครับผม อืม
นะครับก็คือตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะโฟมนะครับ
ครับ
หรือเป็นเบาะลมก็ได้เวลาตกลงมาก็จะนิ่มๆมี safety แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
นะครับสองก็คือแบบปีนสูง
ครับ
ปีนสูงเนี่ยก็คือจะมีสองแบบไปอีกก็คือเราจะเห็นเวลาที่เราสมมุติเราเข้าไปในยิมใช่ไหมครับยิมที่ปีนสูงส่วนใหญ่นะก็จะมีความสูงแตกต่างกันไปเก้าเมตรบ้างสิบเมตรบ้างสิบหกเมตรบ้างนะครับส่วนใหญ่ใน
ครับ อืม
indoor ก็จะมีแบบที่มีเชือกอะมาอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่า top rope คือเราสามารถเดินเข้าไปให้
ครับ
staff สอนผูกเชือกผูกเชือกเข้ากับเอวใช้อุปกรณ์ safety ในการช่วย belay ดึงขึ้นไป
ครับ
นะครับคือแบบ top rope
อืม
กับอีกแบบหนึ่งตื่นเต้นหวาดเสียวเร้าใจ คือเราต้องเอาเชือกอะครับต้องมีเชือกส่วนตัวผูกกับเอวของเราแล้วขึ้นไปคลิปทีละตัวทีละตัวทีละตัวขึ้นไปจนถึง
อ่าที่เขาจะไปถึง
อ๋อ
ข้างบน
จุดนี้แล้วเขาเปลี่ยนจุดเกี่ยวอะไรอย่างนี้
ถูกใช่
โอ
ใช่ไหม
เลยครับพี่นัน
้ แสดงว่าความสูงนะที่น้องอาร์มบอกว่าปีนสูงกับปีนเตี้ยเนี่ย cut point มันก็คือเอ่อห้าเมตรถูกไหมห้าเมตรนี่คือเรียกเตี้ย
เล็กเตี้ย
แต่ถ้าเกิดสูงกว่านั้นก็คือเรียกสูง
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งสองความสูงเนี่ยก็จะอยู่ในยิมที่เป็น indoor อ่าเพราะเราไม่สามารถปีนหน้าผาจริงแบบว่า
ถูกครับ
<laughs> ห้าเมตรอันนี้ได้ถูกไหม
อืม
อืมปีนได้ครับ
ไม่กินได้ด้วยเหรอจริงเหร่อ
ปีนได้ใช
outdoor ก็มีเหรอ
outdoor มีครับมี outdoor bouldering ด้วยซึ่งการที่เราจะไป
อืม อืม
outdoor bouldering อ่ะเราก็จะต้องมีแบบมี mat มี mat
ไปเองเหรอ
เป็นเขาเรียกว่า crush pad ครับ
ครับ
ไว้สำหรับว่าเวลาที่เราปีนแล้วถ้าเกิดเราตกลงมาปุ๊บเราตกลงบนบล็อกไม่เจ็บ
อ๋อ
ปลอดภัย
คือเราไปสรรหาสรรหาปีนเองไหมหรือว่ามันต้องขออนุญาตใครปีนมาถ้าเป็น
ใช่
outdoor ถ้าเป็นความสูงนะ
มันต้องเป็นที่ที่เอาไว้ปีนใช่ไหม
ต้องเป็นที่ที่มีการได้รับการอนุญาตครับใช่หลายๆที่มีได้รับการอนุญาตเช่นขอนแก่นอะไรเงี้ยครับทางสวนสัตว์ขอนแก่นให้อนุญาตเข้าไปได้
อ๋อ อ๋อ งั้นแสดงว่าแบ่งใหญ่ๆถ้าแบ่งตามสถานที่เนาะก็คือ indoor
อ๋อ
ใช่ครับ
outdoor แล้วเราก็แบ่งประเภทการปีนก็คือมีระยะความสูงอ่ากับ
ปีนสูง
ใช่ครับ
ปีนเตี้ยหน่อยอ่า
ทีนี้แล้วการที่เราปีนเตี้ยมันมีอะไรที่ต่างจากการปีนสูงไหม
อืม น้องอาร์มตอบเลยว่าระยะครับ
เช่นมันเช่นมันแบบมันคือเท่าที่เคยเห็นอะแบบปีนเตี้ยๆบางทีมันจะมีความ slope แบบ ที่ชันต่างกันหรือบางทีมันจะเอนกลับมาเพื่อทำให้เราปีนแล้วยากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า อืม
ใช่ครับถูกต้องเลยครับพี่นัน ตัว หน้าผาครับอย่าง indoor
ครับ
เขาจะมีคำศัพท์เรียกว่า wall ครับ wall ก็คือเป็นเหมือนกำแพงเป็นหน้าผาเนาะ
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเขาจะมีมิติที่แตกต่างกัน
อ่า
อืม
ใช่ครับมิติที่เอ็นเอ็นหน่อยนะเขาจะเรียกว่า overhang
อ่า
ใช่ครับเวลาปีนเราจะต้องเอนขึ้นไปปีนแบบเอนขึ้นไป
อืม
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 ใช่ครับถ้ามีแบบหนึงคือแบบที่มีความชันขึ้นเขาจะเรียกว่า slab wall ก็
อ่า
อืม
จะมีความชันจะต้องใช้ขาเป็นตัวหลัก
อ่า
แต่ถามว่าจริงๆแล้ว wall ที่เป็น overhang ก็ต้องใช้ขาเป็นตัวหลักเหมือนกันเพื่อลดแรงแขนให้ปีนขึ้นไปได้ส่วนคำถามว่า
อืม
มีความแตกต่างกันไหมระหว่างปีนสูงกับปีนเตี้ยแตกต่างกันแน่นอน
อืม อืม
อืม
อย่างแรกครับเวลาที่เราปีนเตี้ยด้วยความที่ ลักษณะเส้นทางเรียกว่า route route มันจะสั้นกว่าปีนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะปรับให้ยากขึ้นเขาก็จะปรับที่ความหนัก ของการปีน
ครับ
อืม
ปรับในลักษณะของโฮที่ใช้ว่าอาจจะให้มันใหญ่ขึ้นเวลาที่โฮใหญ่ขึ้นก็จะจับได้ยากขึ้น
อืม อืม
ครับ
อ่า
จากที่เราจับได้อย่างนี้เราก็จะเป็นจับอย่างนี้หรืออาจจะต้องแบมือจับนะครับ
อ่า
ใช่ซึ่งมีการจับที่แตกต่างกัน หรือยิ่งแหงมากๆก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
อ่า
อืม
ใช่ครับมันก็จะเหนื่อยมากขึ้น
โอ้ทีนี้มันก็ดูเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้แบบเทคนิคเนาะแล้วก็ต้องมีทักษะอะไรเงี้ยเรามีเรามีเทคนิคอะไรที่เราต้องไปเตรียมตัวแบบเรียนรู้มันไหมครับในการที่เราไปปีน
ถูกต้องครับ มีแน่นอนครับ อย่างแรกถ้าคุณเป็น
อืม
beginner หรือต่อให้ไม่เป็น
ครับ
beginner ก็ได้ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเรียนรู้การตกให้เป็น
ตกให้เป็นอ่า
ใช่ตกให้เป็น ตกก็คือแหะอ่ะไม่ใช่นะครับ
<chuckles>
ตกอย่างแรกที่ต้องตกให้เป็นเลยก็คือเรียนรู้การตกแบบ T-Rex หรือ Turtle นะครับ
ครับ
คือเราตกลงมา ลงด้วยขาเก็บคองอเข่าแล้วม้วนหลังลง
อ่าเป็นน้อง
อืม
ใช่ครับ
เต่า
ใช่เป็นเหมือนเต่า
ก็คือเหมือนแบบล้มยังไงให้ปลอดภัยตกจากที่สูงยังไงให้ปลอดภัยเป็นเป็น skill แรกก่อนเลย
ถูกครับ เป็น skill แรกในการตกสำหรับตัวเบาะ
ครับผม
boulder นะครับ
ครับผม
ใช่แต่ถ้าปีนสูงเนี้ยเราตกลงมาเราตกบนเชือกอยู่แล้ว
อืม
ใช่ขอแค่เราเอาไม่เอาเท้าเข้าไปเกี่ยวเชือกก็พอ
อ่า
นะครับสามารถตกลงมาตรงๆได้เลยเราจะใส่อุปกรณ์อันนี้ครับนี่ harness นี่ครับเป็นอุปกรณ์สวมเอวนะครับแล้วก็สวม
อ่า
อ่า
เข้าไปที่ขาเพื่อจะ safety เวลาที่เราตกลงมาเพราะฉะนั้นปลอดภัย
ครับ
มันก็จะห้อยห้อยเราไว้เพราะมันมีสเหมือน
แน่นอน
เออ
เป็นสลิงเชือกที่เกี่ยวเรา
ถูกต้องเลย
อ๋อ
ไว้
ครับถูกต้องเลยครับ
ก็คือเป็นเป็นทักษะแรกเลยในทุกๆอ่าการปีนผาไม่ว่าจะสูงหรือเตี้ยก็คือต้องตกอย่างปลอดภัย
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืม
สองก็คือเวลาปีนนะครับ
ครับ
ถ้าคุณเป็นมือใหม่อย่างแรกปีนให้สนุกปีนให้ปลอดภัยตกอย่างปลอดภัยแค่นั้นพอละครับถ้าปีนสนุกแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นมันตามมาเองอย่างเช่นการเรียนรู้การเคลื่อนไหวนะครับเกิดกล้ามเนื้อเกิดการจดจำเนาะมี
อืม
muscle memory ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับแล้วการปีนจะ smooth ขึ้นสวยงามมากขึ้น
อืม
มีเทคนิคที่ดีขึ้นเอง
อืม
แต่ที่เรายังไม่พอใจอ่ะทำยังไงดี
ครับ
หาเรียนรู้ move จากคนที่อยู่ใกล้ๆครับคนที่เขาปีนเก่งๆ
อืม ครับ
ฝึกทักษะในการบิดลำตัวนะครับอย่างเช่นถ้าเราปีนเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ๊ยปีนแล้วใช้แขนเยอะจังเลยใช้แรงแขนเยอะจังเลยในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะบาดเจ็บที่บริเวณข้อไหล่หรือนิ้วมือได้ง่ายเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวการออกแรงส่งจากสะโพกนะครับการกดน้ำหนักที่เท้าเนี่ยจะช่วยทำให้เราลดการใช้แรงแขนแรงที่ข้อไหล่แล้วก็แรงที่นิ้วมือได้มากขึ้นใช่ครับ
ครับ อืม
อืม
ก็เป็นลำดับการเรียนรู้ต่อต่อจากเรื่องความปลอดภัยเนาะ
เหมือนเป็น เหมือนเป็นการ
ถูกครับ
อืม
ถ่ายแรงแล้วก็แบบส่งแรงเหวี่ยงในการไปยังจุดต่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่เพราะว่าถ้าเรา
ใช ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แบบว่าใช้แรงตัวเองอะเถือกๆไปอะมันก็คงเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
ถูกครับถูกครับ
อืม แล้วพวกแบบหลังจากที่เราเรียนรู้กิจกรรมพวกนี้แล้วเราแบบได้ประโยชน์อะไรจากกิจกรรมปีนผาไหมแบบว่าประโยชน์ที่เราได้จากกิจกรรมปีนผาเนี่ยน้องอาร์มมาช่วยแชร์หน่อยครับ
อย่างแรกเลยครับเวลาที่เราเห็นคนปีนหน้าผาอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เก่งๆนะครับ
ครับ
เขาจะมีเทคนิคมีการเคลื่อนไหวที่สวยงามมีการจัดลำตัวที่สวยงามสิ่งเนี้ยช่วยให้เกิดประโยชน์สำหรับนักกายภาพคือเราจะมองเห็นหรือวิเคราะห์
อืม
movement ได้ดีขึ้น
อืม
ท่าทางลักษณะการเดินการใช้กล้ามเนื้อการยกแขน
ครับ
หรือว่าลักษณะการวิเคราะห์ขณะตรวจร่างกายนะครับเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้แบบแม่นยำมากยิ่งขึ้น
อ่า
ก็ช่วยประกอบการตรวจร่างกายกับสองเลย
ฝึกฝึกมันฝึกสังเกตใช่ไหมอันแรก
ใช่ฝึกสังเกตฝึกสังเกต
อ่า ครับอันที่สอง
อันที่สองคือนิ้วแข็งแรงขึ้นมา
อ๋อนิ้วแข็ง
<laughs> นิ้วแข็งแรง
นิ้ว
อ๋อมัน
ขึ้นมา
เรา
เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้การกริกริบเนาะ
กริปเยอะ
ใช่ครับใช่เลยครับ
อืม มันก็เลยทำให้แบบว่านิ้วแข็งแรงขึ้นอืม
ใช่ กดนี่เพลิน
ก็ แล้วนอกจากประโยชน์ที่น้องอาร์มบอกมาแล้วเนี่ยมันมีแบบการบาดเจ็บเนาะในกีฬาประเภทเนี้ยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเจอได้บ่อยไหมแล้วก็รายละเอียดมันเป็นยังไงช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับ
ได้ครับหลักๆที่เจอเลยในกีฬาปีนหน้าผานะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับกีฬาอื่นเนาะมันจะแบ่งเป็นหลายๆหลายๆรูปแบบนะครับอย่างเช่นรูปแบบที่เจอบ่อยคือนักปีนส่วนใหญ่ชอบเจ็บแล้วฝืนใช้ต่อ
ครับ อ่า
ก็จะเป็นลักษณะของ overuse
อืม
ใช่ครับที่เจ็บเยอะๆเลยคือโอ้โหเจ็บนิ้วกันเยอะมากเลย
เพราะมันต้องใช้
ใช้นิ้ว <laughs> ใช้นิ้วกัน
ไม่มีใครไม่ใช้นิ้วปีนเนาะ
ใช่ไม่มีใครไม่ใช้นิ้วปีน
ครับ
นะครับก็จะเจ็บนิ้วกันเยอะบางคนนิ้วบวมเลยนะครับข้อนิ้วบวมมาบางคนอันนี้นักปีนรู้จักกันเยอะมากชอบพูดถึงกันพูเล่ขาดครับ
อืม อ๋อพูเล่คือไม่ใช่เชือก
ใช่ ไม่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เชือกที่ปีนขานะพูเล่นี่คือส่วนหนึ่งของนิ้วเนาะเป็นพวกเอ่อเอ็นเนาะอืม
ใช่ครับ ใช่ เป็นเอ็นที่อยู่ในนิ้วนะครับก็จะขาดได้ง่ายครับจากการที่แบบว่าสมมุติเราปีนนะครับแล้วกล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงเต็มที่เวลาปีนอุ๊ยน้ำหนักยังไม่ไปลงที่สะบักดีเราเกร็งที่ตัวข้อนิ้วจิกที่ตัวนิ้วเยอะเกินพูเล่ขาดเลย
อืม อืม
ใช่ครับหรือบางคนปีนแล้วเผลอเท้าหลุดปึ๊กนิ้วโดนยืดใช่ครับ
อ๋อ น้ำหนักมันกระชากไปที่ข้อ
อ๋อ
ใช่น้ำหนักกระแทกไปที่ข้อนิ้ว
นิ้วแบบกระทันหันอืม
จึ๊กไป เมื่อกี้แวบแรกเผลอเท้าหลุดคิดว่าเอ๊ะปีนๆอยู่เท้ามันหลุดออกไป
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
ครับ
มันคือก้าวพลาดก้าวพลาด
ก้าวพลาดก้าวพลาดก้าว
เอาพลาดแล้วมันจึ๊กลง
อืม
พลั้ง
ไป
แต่เป็นอาการยอดฮิต
ใช่ครับเป็นอาการว่าผิด
อืม ครับผมแล้วมีอ่าเทคนิคในการที่แบบว่าดูแลไม่ให้เกิดพวกนี้ไหม
มีครับมีครับอย่างแรกเลยก็คือเราต้องฝึกพวกกล้ามเนื้อของเราเตรียมตัวให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงเต็มที่นะครับก่อนที่จะไปปีนเนาะอย่างแรกเลยคือการนอนหลับพักผ่อนต้องเพียงพอก่อน
ครับ อืม
อืม
เบสิกเลยเนาะการนอนหลับครับผม
ใช่ basic การนอนหลับให้เพียงพอนะครับก่อนที่จะไปปีนสองเลยคือฝึกกล้ามเนื้อทุกส่วนของเราให้แข็งแรงโดยเฉพาะพวกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกับกล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่และกล้ามเนื้อสะบัก
อืม
อืม
นะครับ พวกนี้เนี่ยช่วยลดการออกแรงกดที่บริเวณนิ้วได้เยอะมากพอสมควรเลย
ครับ
ใช่ครับแล้วถ้าเรายิ่งฝึกกล้ามเนื้อรอบๆข้อสะโพกนะครับช่วยชดเชยแรงอีกก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกเหมือนกันครับพี่ฟิว
อืมก็แสดงว่าไม่ใช่แค่นิ้วจะต้องแข็งแรงแต่ว่าอ่าอวัยวะร่างกายส่วนอื่นที่เป็นส่วนพวกสะบักพวกเอ่อการส่งแรงมันก็จะมีผลทำให้เราเนี่ยปีนได้ปลอดภัยขึ้นไม่ได้ใช้แรงจากนิ้วอย่างเดียวเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่มันจะมาช่วยมัดเล็กได้อ่าทีนี้กลับกันถ้าสมมติเราเตรียมร่างกายดีแล้วล่ะแต่ว่าโอ้มันเจ็บอ่ะมัน
ใช่ ใช่เลยครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
overuse จากที่น้องอาร์มบอกมันอักเสบแล้วอ่ะเรามีวิธีการดูแลยังไงบ้างอืม
อย่างแรกเลยครับ
ครับ
มาที่ KanyaClinic
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
โอเค
อย่างแรกเลยครับให้คุณสำรวจตัวเองก่อนว่าคุณบาดเจ็บที่บริเวณไหนนะครับแล้วการบาดเจ็บเนี่ยเป็นมาได้ระยะเวลาประมาณกี่วันแล้ว
ครับผม อืม
ถ้าคุณเพิ่งเป็นมาอย่างแรกเลยพยายามลดแรงกดที่บริเวณนั้นนะครับพยายามอย่าฝืนใช้เขาต่อยิ่งคุณฝืนใช้ต่อคุณจะยิ่งเจ็บง่ายมากขึ้น
ครับ
นะครับพยายาม save แล้วก็ประคบเย็น
อืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นให้พยายามสำรวจว่าหลังประคบเย็นอาการเจ็บอ่ะดีขึ้นหรือยัง
อืม
นะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นให้ปรึกษานักกายภาพบำบัด
อืม
หรือ อ่าให้ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดอื่นเพื่อช่วยชดเชยการเคลื่อนไหวที่บริเวณนิ้ว นะครับใช่
อืม ก็คือเหมือนกับว่าสำรวจตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยบาดเจ็บแล้วเนี่ยหนึ่งเลยเอาแบบตาม common sense ก็คืออันไหนเจ็บอย่าเพิ่งไปใช้ก่อนให้ให้พักก่อนเนาะแล้วก็ดูว่าเอ้ยบางคนเนี่ยบางทีเจ็บบวมอยู่เนี่ยอยากหายไงก็จะไปยืดเนาะจะไปใช้อะไรก่อนการยืดอะไรต่างๆในตัวเนื้อเยื่อที่บาดเจ็บอยู่บางทีมันทำให้บาดเจ็บมากขึ้น
ถูกครับ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
เหมือน
ใช่ครับ
อ่าเนาะ
เราเป็นแผลอยู่แล้วเราไป
ถูกต้องเลย
ใช่
ฉีกมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันฉีกอยู่นิดนึงเรายืดอีกสักหน่อยนึงให้ฉีกเพิ่ม
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ก็จะทำให้จากดีนะมันจะกลายเป็นแบบว่าแย่ลงเพราะฉะนั้นอ่ะเบื้องต้นก็คือพักก่อนในกิจกรรมที่เจ็บ
ถูกต้องครับ
จากนั้นหาน้ำแข็งมาแล้วก็อาจจะสมมติเจ็บนิ้วอ่ะน้ำแข็งใส่น้ำอย่างละครึ่งแล้วก็แช่ลงไปถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
เพื่อลดการอักเสบก่อน
แล้วก็เท
ถูกครับ
เออ
น้ำอัดลมเข้าไป
อ๋ออันนั้นกิน
อ๋อ
อันกิน
<laughs> อันนี้คือแช่ก่อนแช่ให้มันแบบลดการอักเสบที่มือก่อนหลังจากนั้นถ้าเกิดมันลองขยับพวกกล้ามเนื้อตัวอื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้ดูว่ามันช่วย
ใช่ครับ
support ตรงนี้ได้ไหมถ้ายังไม่หายก็คือเชิญเข้ามาที่คลินิก
ใช่ครับที่คลินิกได้เลย
<laughs> อันนั้นคือวิธีการดูแลเบื้องต้นที่น้องอามได้พูดถึงไปนะครับผมทีนี้แบบนอกจากในเรื่องของมิติเรื่องของการบาดเจ็บแล้วเนี่ยเรื่องของประเภทต่างๆหรือประโยชน์แล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่าแบบน้องอาร์มเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วมีการเตรียมความพร้อมในร่างของ
ได้เลยครับ
ร่างกายเนาะแล้วก็จิตใจยังไงสำหรับที่จะไปปีนผานะครับ
ครับข้อหนึ่งอย่างแรกคือที่บอกไปคือการนอนหลับใช่ไหมครับ
ครับ
สองก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหาร
อืม
นะครับโปรตีนเราต้องเพียงพอ
อืม
นะครับแล้วอย่างเวลาไปปีนสมมติถ้าอากาศมันร้อนเตรียมเครื่องดื่มเกลือแร่ไปให้เรียบร้อย
ครับ อืม
ใช่ครับ
เครื่องดื่มนี้ต้องมีฟองไหมครับ เครื่องดื่มต้องมีฟองไหม
นะ บางยี่ห้อมีฟอง
โซดา
บางยี่ห้อมีฟอง
อ่าเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่
เครื่องดื่มกัน
เพื่อสุขภาพ
อ่า
ใช่ครับ
บางมีคนเอาไปปีนแล้วเป็นน้ำแบบเหลืองๆมีฟองไหมเวลาเอาไปปีนด้วยเงี้ยกินแล้วหน้าแดงๆไหมไม่เนาะ
เก๊กเก๊กฮวยใส่หล่อฮังกล้วย
เก่งว่ะ
อันตรายนะครับอันตรายอันตรายอันตรายอันนี้ไม่ได้เลยห้ามห้ามไม่ได้เลยครับเด็ดขาดนะครับอันตราย
อ่า ห้ามนะห้ามนะเออ เพราะว่านอกจากแค่ปกติปีนอ่ะมันก็เสี่ยงจะตกอยู่แล้วถ้าเกิดเราดื่มพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ
ใช่ ถูกครับถูกครับ
<laughs> แซวเล่นเฉยๆโอเคต่อครับ
สองนะครับก็คือในเรื่องของ อ่าปัจจัยด้านสภาพจิตใจนะครับในเรื่องของความเครียดเนาะถ้าเกิดว่าเรายิ่งเครียดเรายิ่งไปปีนเนี่ยบางทีกล้ามเนื้อมันเกร็งง่ายมันล้าง่ายครับ
ครับ ครับ อืม
ใช่หรือว่าฝืนปีนไปทั้งๆที่ยังแบบเรายังเครียดหรือว่าเรากังวลเกี่ยวกับความสูง ให้แบบจัดการตัวเองก่อนลงมาจัดการตัวเองก่อนเพื่อที่ว่าถ้าเราความเครียดน้อยลงหรือว่ากดดันน้อยลงเราถึงค่อยปีนต่อ
อืม อืม
หรือจริงๆแล้วถ้าเราปีนสูงนะเราสามารถบอกให้เพื่อนหยุดขอ take ได้นะเพื่อจะนั่งพักจะได้ไม่ไม่เป็นการกดดันมากเกินไปในขณะปีน
อืมก็คือเหมือนนอกจากร่างกายที่พร้อมแล้วจิตใจที่
ใช่ครับ
มีสติแล้วก็วางแผนให้ดีไม่ลนเนาะไม่เครียดมันก็จะทำให้เราปีนได้ดีขึ้น
ถูกต้อง ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ่า
ทีนี้มันมี challenge อะไรบ้างในการปีนเช่นหมายถึงว่าคือปกติสมมติว่าเรายกน้ำหนักเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากยกให้หนักมากขึ้น
น้ำหนักที่มากขึ้นไหมเออ
อือหือ
หรือเราไปวิ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากวิ่งเร็วขึ้นหรือวิ่งได้ไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย challenge ของมิติที่เราไปปีนผา มันมันอะไรมัน challenge ให้เราต้องแบบอยากไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเช่นแบบปีนให้มันขึ้นไปสูงสุดหรอหรือว่ายังไง
สูงขึ้นไหมเออ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ความสูงเดียวเนาะเพราะว่ามันก็มีปีนเตี้ยที่มันสูงแค่นั้นแหละ
ใช
เออหรือว่าปี่นให้มันเร็วขึ้นจนไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าหรือมันวัดด้วยอะไรที่มัน
เออ เออ เออ
challenge เราให้เราแบบอยากสมมติว่ารอบนี้ได้แบบนี้อีกรอบนึงมันเป็นอีกแบบนึงแล้วมันดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างแรกเลยครับเวลาที่เราปีนหน้าผาเนี่ยตัว route นะครับเขาจะแบ่งเป็นเกรด
ครับ
นะครับ classification มีหลายรูปแบบมากเลยบางที่เป็นแบบเกรดอะอย่างยากง่ายสุดอาจจะเป็น
อ๋อมีเกรด
ห้า เอ
อืม
ไล่ไปที่ ห้า บี ห้า ซี หก เอ หก บี หก ซี ยิ่งเราปีนได้ยากขึ้นเท่าไหร่ยิ่ง
อ๋อ
challenge ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็คือเหมือนมีเกรดวัดเล่ยว่าถ้าคุณปีนรู้นี้ได้อะคุณอยู่
ใช ถูกต้อง
อ๋อ
คุณคุณทำภารกิจเกรดนี้เสร็จ
เกรดนี้จบ
ถูกครับ
อ่าเหมือนภารกิจนี้ยากกว่าคุณทำได้คุณก็คือมาอีกแล้วเวล
แล้ว
ใช
หนึ่ง
อ๋
่
โอ้ใครเป็นคนกำหนดนะครับอันนี้มันมีคนกำหนดไหม
อ
มีครับมีครับ
อ๋อ
ในยิมเนี่ยจะมีคนที่เรียกว่า rule setter
Rule setter เออ
rule setter คือคนที่เอาเหมือนเอามาฝรั่งขึ้นไปแปะ
อ๋อคือมันเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่เปลี่ยนได้ใช่ครับเปลี่ยนได้ใช่
ได้ อ๋อ
ซึ่งเขาเขาต้องมีความรู้ด้านการจัดถูกไหมว่าแบบอันเนี้ยคือเรียกว่าเกรดนี้เกรดนี้
ถูกครับ ใช
อื่
แล้วก็จะมีแบบคนที่เป็นแบบ
ม
head setter นะครับคือเป็นเหมือนหัวหน้าของ rule setter เนาะ
อ่า
คอยดูวิเคราะห์ว่าเอ้ย move แบบนี้คนทั่วไปสามารถทำได้จริงไหมการปีนแบบนี้สามารถทำได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ อืม
อืม
ขึ้นไปได้จริงไหมอะไรเงี้ยครับใช่
เหมือนเหมือนเป็นคุณครูที่ออกข้อสอบ
ใช
อ่า
ถูกไหม่แล้วก็
ครูออกข้อสอบ
ให้ให้
บอกว่าถ้า
เรา
นักเรียนทำ
ข้อสอบยากเนี่ยเราเราเราทำได้แสดงว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับ
ใช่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 
top top เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อซึ่งเราก็ถนัดอยู่แถวแถว เอ สี่
เอซี่
เอ ซีเอ
เออ
ซี
<laughs>
อะไรเนี่ย <laughs> งงเลย โอเค rule setter นี่ก็ต้องแบบว่ามีการอบรมอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็จะมีการ
อืม
training ของเขานะครับรูปแบบการเซตรูปแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะครับที่สามารถแบบทำให้เราสามารถปีนขึ้นไปได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
จะไปเซ็ตมั่วๆก็ไม่ได้เนาะอย่างนี้ก็ดูว่ามันต้องมีรายละเอียดมากๆเลยโอ้เพิ่งรู้เพิ่งทราบเหมือนกันโดยส่วนตัวที่แบบว่ามันจะมีพวก
ใช่ครับ ใช่ครับ
rule setter แล้วมี head ขึ้นมาอีกอืม
ใช่ครับ
แสดงว่าแสดงว่าแต่ละที่เนี่ยก็ต้องมีตำแหน่งนี้
แล้วสม
มีตำแหน่งนี้ครับต้องมีตำแหน่งนี้
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อความสนุกของนักปีนไงก็คือมีการเปลี่ยนบางที่เปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยครับ
ไปเรื่อยๆเออ โห
ใช่มีการเซตใหม่ทุกสัปดาห์เลยสีสีก็จะปีการเปลี่ยนการเปลี่ยนการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับถูก
อืม
อ๋อแล้วเราก็พยายามจะแบบไปพิชิตอันนู้นอันนี้แต่
ต้องเลย ใช่พิชิต
เออเข้าใจความ challenge
เราก็ต้องไปดู
เหมือนเราเคลียร์ด่านเคลียร์ด่านไปเรื่อยอ่า
เออ เออ ครับผมอืม
แล้วทีนี้เวลาเราไปเราไปสมมติเราไปปีนอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปปีนเป็นแบบเป็นกลุ่มแล้วก็สลับกันขึ้นไปปีนหรือส่วนใหญ่เราก็แบบฉันก็อยู่ของฉันคนเดียวหรือว่าต่างคนต่างอยู่ในมุมต่างๆหรืออะไร
ครับ อ่าจริงๆได้ทั้งสองแบบนะครับคือจะปีนแบบ individual ก็ได้
อ่าฮะ
นะครับมันจะมีเครื่องหนึ่งที่เรียกว่า auto belay อย่างเช่นคุณอยากปีนสูงเนี่ยแต่คุณไม่มีเพื่อนเลยเพื่อนไม่มา
อืมเพื่อไม่ครบ
วันนั้นเราสามารถ
เออเพื่อไม่ครบ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงนะก็คือไปปีนเองได้นะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วกีฬาปีนหน้าผาเนี่ยถ้ามีเพื่อนนะสนุกนะครับ
อืม
Community ในการปีนหน้าผาดีมากๆในทุกๆยิมครับคุณสามารถเข้าไปในยิม
ครับ
ถามอุ้ยทำเนียนถามอันนี้ปีนยังไงครับอันนี้ปีนยังไงคะนี่สามารถหาเพื่อนได้เลยหาเพื่อนได้ง่ายมากเลยครับในยิมปีนหน้าผา
อ๋อ อืม ครับ
อืม
เพราะทุกคนมีความชอบที่แบบเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ใช
แล้วอยากแบ่งปันกัน
่
อืมได้แบบความรู้สึกดีๆ
ถูกต้องเลยครับ
ทีนี้แบบว่าเรามีทิปแบบอะไรที่แบบอยากแนะนำไหม คนที่กำลังแบบสนใจที่จะปีนผาอะไรอย่างเงี้ยครับในเบื้องต้นก่อน
อือฮึ สำหรับคนที่อยากลองปีนหน้าผานะครับสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่ทุกยิมเลย
ครับ
นะครับในทุกยิมเนี่ยมี staff คอยให้คำแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เนาะแต่สำหรับคนที่ปีนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอยากให้ลองสำรวจตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบปีนแบบไหนชอบปีนสูงชอบปีนเตี้ยเพราะแต่ละรูปแบบอะลักษณะการใช้พลังงานที่ใช้
อืม ครับ
อืม
จะแตกต่างกัน
อืม
อย่างเช่นถ้าคุณชอบปีนสูงมากๆ endurance คุณต้องได้อาจจะต้องฝึกอะไรที่มันแบบใช้ระยะเวลานานๆหน่อย
ครับ
นะครับหรือถ้าอย่างคุณชอบปีนเตี้ยนะครับ weight training อาจจะสำคัญกับคุณมากเพราะว่าเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทำให้ปีนได้ดีขึ้นเก่งขึ้นแข็งแรงมากขึ้นครับ
อืม
ใช่ สุดท้ายที่ต้องไม่ลืมเลยคือเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อการ
อืม
warm up
ครับ
ยืดกล้ามเนื้อสำคัญมากนักปีนส่วนใหญ่บางทีชอบเผลอลืมไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วการปีนหน้าผาเนี่ยการเคลื่อนไหวที่สวยงามอะ ข้อต้องมีความยืดหยุ่นนะครับกล้ามเนื้อต้องมีความยืดหยุ่นด้วย
อืมให้ให้
ใช่ครับ
feel ไปปีนต้องสวยงามแน่พี่
มันเหมือนจิ้งจกอะแปะ
ต้องปีนแบบพลิ้ว
<laughs>
ส่งแรงแบบพลิ้ว
พริ้วๆ ใช
ข้อติดๆ
่
เออ ก็คือนอกจากแบบว่าเราต้องเตรียมร่างกายจิตใจ
ๆเออ
warm up ต่างๆ เพื่อดูแล บางคนแบบเห็นมาจากออฟฟิศขับรถมาปุ๊บเปลี่ยนชุดขึ้นเลย ส่วนใหญ่นั้นคือแบบไม่สมควรนะ
ใช่
ควรจะต้องมีการ warm up ให้ดีก่อน
ใช่ ถูกครับถูกครับ
นะครับผม โอ้ มาดูแบบว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็อ่ะคำถามสุดท้ายที่น้องอาร์มอยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับ มีสิ่งที่อยากฝากอะไรบ้างสำหรับคนที่จะปีนผา แล้วก็มุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับการปีนผาครับ อืม
ได้เลยครับจริงๆแล้วเขาจะบอกว่ากีฬาปีนหน้าผาเป็นกีฬาที่อันตรายครับคือมันเป็นการขึ้นที่สูงเนาะมันจะมีความอันตรายแต่จริงๆแล้วถ้าเราหัดปีนอย่าง
อืม
safety เรียนรู้การตกอย่างปลอดภัยแล้วก็ออกกำลังกายฝึกกล้ามเนื้อมัดอื่นๆอย่างเช่นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกล้ามเนื้อสะบักกล้ามเนื้อข้อสะโพกนะครับในการเคลื่อนไหวให้ดีแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสที่เราจะเกิดการบาดเจ็บได้เยอะมากๆเลย
อืม
นะครับ อืม
โหถือว่าเป็นแบบว่าประโยชน์มากๆนะในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของมิติต่างๆ
ใช่
ในการที่จะไปปีนหน้าผาฝึกสมาธิได้มีสังคมการปีนหน้าผาด้วยนะครับโอ้วันนี้ถือว่าได้ได้เรื่องราวเยอะมากเลยครับพี่นัน
เนาะก็
ได้เลยครับ
วันนี้ก็ทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นแล้วกันนะครับว่าเกี่ยวกับการปีนผาว่ามันมีกี่ประเภทมีอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วมันต้องมีการเตรียมตัวที่ค่อนข้างเยอะเลยนะ
อืม อืม
ใช่ครับ
ครับแล้วก็อุ๊ยเพิ่งรู้ว่ามันมีด่านๆแล้วก็มีการเปลี่ยนไปตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยไปยิมนี้มันก็คือมีแบบเนี้ยแบบเนี้ยแหละเนาะเนาะ
อืม ใช่
ใช่
นะครับมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแบบความยากความง่ายขึ้นไปได้ด้วยเนาะแล้วก็หาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบในสไตล์รูปแบบไหนแล้วก็เตรียมความพร้อมของร่างกายเราให้พร้อมด้วยนะครับวันนี้ก็ถือเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้ร่วมพูดคุยกับกายภาพบำบัดจิรวัฒน์ชู
ครับ
นั่นเลย
ทองนะ
สวัสดี
ครับ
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 ครับผมแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube นะครับ Kanya Clinic นะครับ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับพบกับพวกเราได้อีกในครั้งต่อไปแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมดรกายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรและไมเกตนะครับ ขอลาไปก่อนกับรายการคุยกันเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วแบบ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
ับ
บ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยวไปปีนกันดีกว่า ปุ๊บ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 ปีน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 หน้าผา
<laughs>
เมื่อกี้ตอนบอกว่าฟิวอ่ะนึกว่าจะเล่น
โอ้ผิวผิวเลย
นะ
ผิวผิวโอเค